มาทักทายครับพี่โอรสเจ้าของฟาร์มพี่โอรสสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่น้องน้องแก้มครับเดี๋ยวให้พี่โอรสแนะนำตัวทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนว่าซื้อฟาร์มเฮาที่ตั้งฟาร์มเบอร์โทรศัพท์นะครับพี่โอรสครับ
ครับผมก่อนอื่นกับผมครับโอรสนิมาลาครับผมอ่าที่ตั้งกับนิมาลาฟาร์มครับ ที่ตั้งกับบ้านโนนบอบอนครับ สามสองหนึ่งหมู่สิบห้าครับผมตำบลกุดินจีนากลางหนองบัวลำพูครับอ่า
ครับเบอร์โทรศัพท์ฟาร์มครับ
เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสามสามหนึ่งครับผมอ่า
ครับผมมาทนน่าจะมาเทือที่สองเนาะ
ครับผม
หลังจากที่บ่ได้มานี่โอ้โดนเติมแล้วครับ
น่าจะสามปีแล้วประมาณสามปีครับประมาณนั้น
สามสี่ปีแล้ว นะครับมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตก็เป็นพ่อพันธุ์เฮาอีกตัวหนึงเนาะ
ครับ ครับครับผม
ที่นำเข้ามาประจำการอยู่ฟาร์มเฮา
ครับผม
นะครับอันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเฮามาชมว่า ประวัติเพิ่นเราก่อเพิ่นแล้วก็ได้เพิ่นมาจั่งใดครับเพียวเลยครับฝากแนะนำพี่น้องนะครับ
อ่าตัวนี้ก็ ซื้อเจ้ายอดครับเป็นลูกไส้ของเจ้าแสนลุงยุ่นหลาดเง่าครับ
ครับ
ผมไปนำเขามาตอนอายุสิบเดือนครับผม ปัจจุบันก็อายุสองปีเจ็ดเดือนครับผม
ครับสองปีเจ็ดเดือน
เป็นลูก เจ้าแสนลุงยูนกับแม่พันธุ์ครับผม
ครับ
แม่พันธุ์เนี่ยเป็นเราของลุงยูนครับผม
อืม ครับ
ชื่นชอบพันธุกรรมเพิ่นครับก็เลยไปนำเขามาเพื่อเพื่อจะปรับ
ครับ
โครงสร้างครับผม
ครับ
แนวคิดอยากอยากมีควาย ที่มันโครงสร้างใหญ่ๆครับผมนิสัย เชื่องเลี้ยงง่ายครับ
ครับ
แล้วก็กินเก่งครับ นี่นะครับ
นิสัยเพิ่นนี่แบบแบบ คือเป็นพันธุกรรมลึกเพิ่นที่ที่มีความ หูความเชื่องเนาะ
แมนครับ
เราเราอุทัยเราลุงโยนเนี่ยครับ
เขาอยู่ในสายเลือดเขาครับ เป็นมิตรกับทุกคนครับพวกมัน
ครับเพราะว่าสิเป็น
ครับ อยากครับ
เล็กน้อยผู้ใหญ่
เนี่ย
ฮู้จัก รู้เรื่องหมดครับพี่น้องครับฮู้จักความขนาดนิ่งอย่างขนาดเลย
ครับนี่แหละอยากอยากได้อยากได้ควายไง
นะครับ ครับว่าง่ายคืออยากได้
อยากได้ควายไงควายโค้ง
ครับ
มาปรับโครงสร้างแถวอีสานบ้านเฮาครับ
ครับ
เออ
ตอนนี้เพิ่นก็ ผสมได้แล้วเปิดผสมเรียบร้อยแล้ว
เปิดผสมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เปิดผสมนี่เฮา คิดกับพี่น้องจังไดครับเพิ่นเพิ่นผสมได้จักโตแล้วครับตอน
ค่าผสมกับ สองพัน บาทครับ
ครับ
จนติด
โอ้โห
จนติดครับ
ครับ
สองพัน บาทจนติดมีรถบริการรับส่ง ไปออกไปข้างนอกก็ได้
อืม ครับ
ถ้าตัวแม่เป็นสัตว์ก็โทรมาครับ
ครับ เฮาสิเอาควายไปหาพี่น้องเฮาเอาพ่อพันธุ์ไปหาพี่น้องก็ได้
ออก ครับผมหรือว่า
หรือว่าพี่น้อง เอามาพี่ก็ได้
ครับผมแล้วแต่สะดวกครับผม
เนาะ แล้วแต่สะดวก
เออ
นะครับ
นี่แหละ
เฮาผสม สองพัน แต่ว่าเฮามีรถรับส่ง
ครับ
ค่าค่ารับส่งค่าบริการเพิ่มเติมนี่เฮาคิดกับพี่น้องได้ครับหรือ
ก็ตามระยะทางครับ
ตามระยะทางเนาะ
ครับผม
ถ้าใกล้ๆห้าโลสิบโลนี่เฮาคิดบ่
ตามระยะ บ่บ่บ่คิดครับบ่คิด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 
บ่คิดนะครับเนาะ โอ้ครับพี่น้อง
ครับ นี่แหละ
ได้การเลยครับนี่ครับ
อยากให้แถวบ้านเฮามันมันมีควายโครงสร้างใหญ่จังซี่แหละครับ
ครับผมโอ้เนี่ยครับพี่น้อง
พันธุกรรมดีๆครับ
ที่เบาทนเห็นกะเพิ่นได้หลักๆกะได้ความยาวความรอ นะครับกระดูกโครงสร้างเพิ่นนี่มามาเต็มครับพี่น้อง
บ่ต้องจัดหามันหรอกลูก
ถือว่าเป็นควายงามครับเป็นควายงามเลยตัวนี้ครับ
ตัวนี้
อายุเพิ่นสองปีเจ็ดเนาะ
อายุเพิ่นสองปีเจ็ดเดือนครับ
ครับความสูงความสูงปัจจุบันล่าสุดนี่เฮาได้วัดบ่ครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัดครับแต่ว่าวัดเมื่อไปงานโนนสังเมื่อกี้ก็
ครับผม
ลงประกวดรุ่นความสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบฟันน้ำนมครับ
ครับ เป็นไงครับผลงานเพิ่นครับ
ก็ได้ที่สามมาอยู่ครับ
โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาแสดงว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังยังฟันน้ำนมอยู่แม่นบ่
ฟันน้ำนมอยู่ครับ
โอ้โหยังสองปีเจ็ดยังน้ำนมด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าความสูงนี่ก็คร่าวๆนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณร้อยห้าสิบห้าเนี่ยแหละครับบวกแล้ว
ร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ครับร้อยเพิ่นฟันหลวงอยู่ครับ
นะครับก็ ครับผม
อืม
ถือว่ายังไปได้อีกไกลครับพี่น้องครับยังเป็นหนุ่มเป็นบ่าวครับเป็นหนุ่มเป็นบ่าวครับ
ผมมัก ครับผม ครับ อืม
นี่ครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับพี่น้องครับ
อืม
เล็บแน่นครับพี่น้องครับเล็บแน่นดีนะครับ
อืม
เล็บจิกดีครับแข้งขาใหญ่
มันไปแล้ว
นะครับฐานนี่แข็งแรงดีครับยืนเพิ่นเพิ่นสามารถเพิ่นรอนะครับแล้วก็ได้ความเอิกเพิ่นเอิกใหญ่และกว้างดีนะครับอัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับเนาะ
ชัดเจนครับตัวนี้ผมผมชอบที่เขาเขา
อัตลักษณ์
smooth เรื่อง
ครับ
ไล่หนาไล่หนา
อืม
คู่หนาเขาสิกว้าง
ครับ
ครับคู่หลังเขาสิเสมอกันเลย
อืม
แล้วก็เอื้อบักพร้าวเขาสิกว้าง
ครับ
กว้างครับกว้างแล้วก็กีบเล็บกะล่าความ
ครับ
ครับกะล่าความบ่ได้แต่งบ่ได้หยังครับเดิมๆธรรมชาติ
โอ้เดิมๆเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้เล็บแน่นเล็บงามดีครับพี่น้องครับเนี่ยครับเล็บจิกเล็บแน่นดีเลย
ครับ นี่ นิ้วก้อยกอดครับก้อยไงครับ
ครับ ครับ
นี่ครับลึงกระชับครับลำตัวยาวครับ
ลึงกระชับดีนะครับเนาะแล้วก็ไข่เพิ่นสวยพร้อม
ครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือข้อเพิ่นสั่นครับ
อืม
ปกติข้อยข้อยยาวนี่ข้อสียาวสีบางแต่ว่าเพิ่นนี่สิข้อสิจับสั่นคือข้อปลาเข็ง
ครับ อืม ครับผม
ผมก็เลยว่าอ้าวก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นโตจังซี่ดอกไงมา
คือเป็นควายในตำราเป็นควายตามอุดมดัชนีก็ว่าได้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
เล่าประคอข้อประเค็ง
ครับเขาเขามีอ่าเป็นข้วยเราข้วยกอข้วยโครงสร้างแต่ว่าเขายังมีความงามเข้าไปอีก
นะครับ อืมครับผม
ครับ พ่อเอามาพัฒนาบ้านเฮาครับ
ครับสำหรับพี่น้องที่มีแม่พันธุ์โตบ่ใหญ่บ่สูงบ่ยาวนะครับเนาะกระดูกน้อยๆก็สามารถที่จะนำเจ้ายอด
ครับผม ครับ
นะครับไปปรับพันธุกรรมนะครับให้มันใหญ่ให้มันยาวให้ว่าง่ายคืออัตราแลกเนื้อการจ่ายลูกออกมาเนาะ
ครับผม
จากควายที่ที่เป็นเราบ้านเฮาเราอีสานเฮา
ครับ
ครับกับเราที่เฮาเป็นควายงามควายพัฒนาควายยักษ์อยู่แล้วครับพี่น้องครับก็ทีนี้อัตราการแลกเนื้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เขาจะมีความความเงาแล้วก็ความความหนาลึกพร้อม
ครับ
ตัวนี้แล้วก็ท้ายก็สิเก็บดีครับ
ครับรอติดตามเพิ่นน่าจะมีผลงานมีทายาทออกมาเห็นเร็วๆมียังครับ
ผลงาน สิออกสิออกตัวแรกเดือนกรกฎาคมปีนี้ครับ
อ๋อไกลละไกลละ
ไกลแล้ว
ครับผมนี่ก็มกราอีก
ครับ แต่ว่าไปออกอยู่ขอนแก่น
ครับผม
บ่ได้ออกอยู่แถวบ้าน
เห็นบ่
ครับเพิ่นเอามาเซิง
อ๋อทางขอนแก่นคือ เอฟ ซี ทางขอนแก่นก็
ครับ
ชื่นชอบพันธุกรรมเพิ่นพร้อม
อยู่ภูผาม่านครับ จะบอกอยู่พ่อม่านตัวแรกครับ
ครับ โอ้โห
นี่แหละ
แล้วช่วงก่อนเขาคลิปที่บ่าวโทนถามว่าอัน
เอาดีดิ
พี่น้องเฮารอติดตามรออายุเพิ่นที่ว่าเฮายังบ่เปิดผสมเพิ่งเปิดผสมแล้วนี่ก็ มีพี่น้องรอคอยแม่นบ่ครับ
ครับผม
รอคอยพันธุกรรม ก็เอามาพัฒนามาผสมหลายตัวครับพี่น้องครับจนได้สามสิบตัวแล้ว
นี่แหละ
นะครับ อันนี้ลูกสาวน้องแก้มก็
ครับผม
หลงไหลก็ชื่นชอบก็ เป็นรุ่นยุคใหม่หัวใจหาควายเลี้ยงซอยกันบ่ครับพี่โอรส
ครับ มื้อน้ำครับมื้อน้ำเลี้ยงเขา
เป็นเมื่อน้ำเลยเห็นบ่
ครับอาบน้ำ
โอ้โห เรียกว่าเป็นลูกรัก
ครับ
นะครับเป็นลูกรักไปเลยนะครับ
ครับ ถ้ามีงานประกวดตรงเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็จัดการของเพิ่นเอง
โอ้
ครับ
ดีดีดีครับ
วัยรุ่นครับ
ถือว่าถือว่า อยากให้พี่น้องเยาวชนเห็นคลิปนี้แล้วก็ อยากให้มาพัฒนามาเดินตาม น้องแก้มนะครับ
นี่ก็รุ่นรุ่นต่อไปนี่
วันเสาร์อาทิตย์กา เห็นไหมครับ <laughs> น้องอะไรลูกบนหลังควายนะ
น้องคลาสสิก
น้องคลาสสิกโอ้โหวันนี้
อืม
วันนี้นิ่งมากครับบ่ย่านเลยครับพี่น้องครับพุ่นเอาโอ้โหยิ้มพร้อม
ยิ้มยิ้มเช็คร้อย
น้องคลาสสิก
นี่
นะครับ เอาโอเคครับไปเท่านี้ ก่อนจบคลิปก่อนจากพี่น้องไปเมื่อนี้ก็ ฝากถึงเจ้ายอดแล้วก็พิกัดติดตั้งฟาร์มเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์พี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามครับ
ฝาก กะเจ้ายอดครับพิกัดอยู่นิมาลาฟาร์มครับ อ่า ที่ตั้งกะบ้านโนนบวรครับ อ่าตำบลกุดินจีอำเภอนากลางหนองบัวลำพูครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ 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 เจ็ด สาม สาม หนึ่งครับ
ครับผม
นี่แหละ
หรือว่าช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่ง
ช่อง
Facebook เข้ากา
Facebook กับโอรสนิมาลาเลยครับ
โอรสนิมรานะครับ
ครับผม
พี่น้องรับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม
ครับ
เพจเฮานะครับหรือว่าพี่น้องอยู่ทางไกล บ่สะดวกโทรมาก็โทรทาง Messenger ได้นะครับเนาะ
ครับผมได้ครับ
หรือว่า มาฟาร์มมาเที่ยวมาอย่ามาเล่นฟาร์มเฮาก็ ปักหมุดมาได้เลย
ปักหมุดมาเลยเลยครับนิมาลาฟาร์มครับ
ครับเพราะ ว่ามื้อมื้อเช้าบ่ทนก็ปักหมุดมาก็เข้าป่าทั้งพูดละมา
เขาพาไปพุ่นครับ
แม่นครับไอ้พุ่นเนาะแต่ว่าจะมีทางลัดมาอีกอยู่ทางทางใหญ่คือกันครับมามาสะดวกสบาย
ครับเออ ครับ ครับแมนแมน
นะครับบ่ต้องค้นหาหยังมากมายครับเสิร์ชหาเลยว่า
นิมาลาฟาร์มครับ
อ่าไปนิมาลาฟาร์ม
ครับอืม
จะมาถึงถึงฟาร์มเขาเลยนะครับฮอดประตูฟาร์มเขาเลยนะครับพี่น้องครับทางไปมาสะดวก
ครับ อืม นี่แหละ
นะครับ เอามื้อนี้ครับบาทงคนโกครับจากช่องอีสานมนาพะเลาะขอบคุณเพียวรถหลายๆขอบคุณครับขอบคุณน้องแก้มนะครับ
ครับผมครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมครับที่ติดตามทุกช่องทางนี่น้องคลาสสิกสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ อืม อืม
รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มเฮา
อืม
นะครับให้เจ้ายอดนะครับพันธุกรรมแน่นๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับหล่อๆนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ มาพี่ลาให้พี่